สวัสดีนะครับผมสวัสดี FC นะที่รอหากับข้าวข้างกระชังทุกๆท่านนะครับ มาช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตักปลาเลยนะครับผมติดขายปลาอยู่นะครับงานเยอะมากนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้มาตักกันแต่เช้าเลยนะครับเพราะบ่ายผมขายปลาอีกแล้ว นะ มันลุ้นไปด้วยกันนะครับลุ้นพวกความบันเทิงนะครับผม อย่าไปซีเรียสมัน จะมีให้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับระดับน้ำลงเยอะมากเลย ครับพอน้ำลงน้ำเปลี่ยนปลาก็หายเหมือนเดิมนะครับผม นะแต่ลุ้น เรามาลุ้นกัน ถ้าโชคดีก็ได้เยอะ โอ้ยยังมีอยู่นะครับผม นะต้องบอกเลยว่าฝีมืออีกแล้วนะครับ ตักเป็นติดแน่นอนครับผมนะสวิงใบนี้มันหมาน เดี๋ยวปล่อยสักตัวหนึ่งปล่อยตัวเล็กไป โอเครอบนี้กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7นะครับงวดหน้าวิ่ง7เลยครับผมโอเค